สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกสิพาพี่น้องมาพบมาพ้อกับหลวงพี่อยู่วัดดงนาเพลินค่ะ หลวงพี่ฝันแม่นค่ะ หลวงพี่เพิ่นฝันงวดที่แล้วก็ได้175ค่ะ175ซึ่งมันก็ออก75เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะงวดนี้ก็ได้ยินว่าหลวงพี่เพิ่นฝันได้แล้ว หลวงพี่เพิ่นฝันได้ตัวใดมาไปกราบนมัสการถามหลวงพี่นำกันค่ะ
ค่ะ
ก็พอดีพอดีนี่แหละมันป่าร่วมฮิตนะ
ค่ะ
ฝันดีฝันได้ปลาเสียงเลขฝัน
เสียง
ก็เสียงเลข
เสียงเลข
นี่เด้เด็ก
หลวงพี่เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง
เลขเห็นอยู่หลังสร้างก่อนสะก่อนก็เลยเออกมาเสียง
เห็นอยู่หลังสร้าง
สร้างตัวนี้บ่ค่ะ
สร้างที่ภูมิเฮ็ดไว้ตั้งเป็นฆราวาสนี่
สร้างเผือก
อ๋ออันนี้หลวงพี่บอกค่ะเป็นคนหนึ่งสร้างตัวนี้
นี่ สร้างไว้อยู่เด้นั่นไอ้เฮ็ดอักขระไว้อยู่อันตั้งปี59
อ๋อตั้งแต่หลวงพี่ยังมาบวช
แต่เป็นฆราวาสมาบำรุงกับหลวงตาอยู่นี่นะแต่หลวงตาเราอยู่หลวงตาพุ่ม
โอ้
สลักซื้อไว้อยู่นั่นสร้างวันที่นั้นวันที่พศ 59
ค่ะ อ๋อ ค่ะหลวงพี่เป็นคนสร้างเป็นคนทำเองเลยมาค่ะ
เฮ็ดกับอันผู้เคยกันในเกียนมันเป็นอันมันเป็นอันผู้เคยเขาเจ้าเนาะ
ค่ะวันที่ผ่านมาก่อนเลขจะออกหลวงพี่ก็เห็นเลขอยู่สร้างตัวนี้ตัวใดเห็นตัวใดก็ค่ะงวดที่ผ่าน
ง วดเมียนที่มานี่บ่
บอกงวดที่ผ่านมาที่หลวงพี่ว่าเห็น
เป็นทำตัว175
อ๋อเห็น 175
อืม
มันเลยมา
มันก็ออก75
75บัดนี้ก็มาเห็นบางมันตีสองนี่ทางก็เลี้ยวไปนั่งเรียนอยู่นี่สิล่ะฝนก็ตกตกเนาะก็เลี้ยวไปเรียกงามแท้จังเลยก็เลยจับก็เลยไว้ก็เลยเอาไว้บ่บอก
ค่ะ ก็เลยจดไว้
บอกปู่อยู่
ค่ะจดไว้แล้ว
จดไว้แล้วก็มือวันเทียนล่ะไปลงไปบ้านแดง
ค่ะ
ไปลงปู่ก็เลยไปรอเบิ่งนี่ก็เลยเห็นพอดีปู่ได้ถามปู่ว่าอยู่บ้านได้บ่ว่าเลขตัวนี้งามบ่ล่ะม่มันผมฝันผมเห็นผู้สร้างผมก็เลยเอามาเสียแล้วมันก็เลยมาฝัน
ค่ะสร้างตัวนี้หลวงพี่ ตั้งแต่หลวงพี่เป็นฆราวาสเนาะค่ะ
คารวะไม่เฮ็ด
ยังมาบวชนะคะหลวงพี่ก็ไม่เฮ็ดเนาะค่ะ
เราใส่โศกเนี่ยบ่จึงเสียว่าท้ายเราอยู่เลี้ยวให้ไปก็เห็นเลขนี่
เอาเราเห็นเลขแล้วมาเลี้ยวไปแล้วก็เห็นนะสั่น
หืม
เห็นตัวเขาน่ะ
เอางวดที่ผ่านมาหลวงพี่เห็นตัวใดบ่ครับอยู่หั่น
175
175เด้เนาะโอ้ย
เลี้ยวไปก็เห็นเลยเอาแม่นเลขอีหลีที่นั่นเบิ่งอยู่กล่องน่ะ
นี่มันออกมันเบียดมันเพิ่นดูด้วย
เออแม่นค่ะเนาะ
อยู่ข้างสร้างน่ะอยู่ข้างข้างหลัง
เอา
เลย
ลองขยายด้วยล่ะนะ
สามตัว สามตัวตรงนี้175บัดนี้มันอยู่ทางไหน
โอ้งวดก่อนอ่ะที่ 175เนี่ยงวดนี้ได้หลวงพี่บัน
ก่อน 175 82
82
มันอยู่ในข้างหน้า
อยู่ข้างหน้ามันบ่
ก็ นี่รอบใบม่วงเขา
เอาซุ่มซุ่มพี่น้อง
เออก็จังเรือไปก็จังเลข8นี่แล้วอยี่
นั่นเด้
เดี๋ยวเด้อ
มองนาสร้างมันบ่ค่ะ
นั่นเด้
นั่นนะครับ
เอาเห็น
ผมเลยไปเห็น82บัดนี้ผมก็เลยไปซื้อ แล้วมาเสียงนั่นล่ะ นี่ ผมมึงผมนั่น
โอ้ไปซื้อแล้วหลวงพี่ไปซื้อแล้วมาเสี่ยงเบิง
ผมไปซื้อแล้วมาเสียงมึงบัดประพันว่าได้ปลา
ฝันว่าได้ป่าที่ครับ
ปลาไม่เปิดบ่ตัวใหญ่ดอก
ใส่อยู่หน้าอยู่มองปากอยู่
ก็พอดีพอดี
อยู่ช่วงใดค่ะหลวงพี่
นี่เราหูนี่เรา
เอาสิเบิ่ง
อยู่ร่อง
ช่วง
อยู่อัน
หูนี่เนี่ยนั่น
นี่เด้มุงกลมนี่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 ช่วงนี้ละ
อยู่รอบหู
มึงเกลือง
โอ้
อันนี้ลงไป
อือขึ้นเลข85แถบปูโอ้เอา หลวงพี่
เหมือน82นี่
บ่ <laughs> แต่ว่า
วันนี้ มือวันที่2อะผมเป็น82อะ
เอาย่างไปสิก็ไงฮะ
อันนี้
นี่อยู่มองข้อเพิ่นมองใต้หูน่ะ
175เนี่ยเห็นว่า
ไปย่างไปสิ
โอ้อัน
เนี่
เบิ่งนะ
ตัวเก่าอันที่
ยอยู่มองวงกลมมันมองกันไฟขีดเรือน้ำ175
ไป เอาไม้เอาไม้
โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะ
เพราะฉะนั้น
เอาไม้สิ
โอ้ย
มันก็เขาทั้งหมดทั้งรางผม
อันนั้นที่ห้ากำลังไปซี่นะคะ
มานี่
เอา
82
กำลังสิไปสิบอก แม่นบ่
ว้าพี่อยู่ทางซ้ายอยู่รถอันวงกลมมันก็ขาวแม่นนึกว่าไปเย็บ อยู่ตรงไหนยุ่งฟ้าละ นั่นนั่นเออนั่นละอยู่ตรงมือขึ้นไปอีกหน่อย
ยับมือขึ้น
เอาขึ้นไป
นั่น
มาอีก
ทั้ง
ละนั่นละวงกลมนั่นละ
สองอยู่หันนั้นบ่อาจารย์
882นั่นซื้อวงกัน วงแท็กซี่นั่นละ
82ติจ้า
อ๋อนั่นแหละค่ะ
ผมเห็น 82
โอ้แต่สองเห็นแล้วเดี๋ยวไปแต่พี่เห็นแล้วสอง
น้องพีแล้วว่า
เออ8ตัวสีขาวๆนั่นบ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียวกล้องซูมมาให้เบิ่งครับ
ครับ
น้องพีแล้วว่าเราเห็นแล้วเราก็
ผมเห็น 82 เห็นแล้วผม
เราเห็นแล้วเราก็เอาเลขไปเสี่ยงแล้วแล้วค่ะ82นั่นแมันบ่ค่ะ
เชียงแปด
เลยมาฝันว่าได้ปลาบาดนี่
ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งเด้ผมซื้อไป
โอ
เลข
้
อ้าว
งามอยู่เด้
แม่นค่ะ
ปูทวงอยู่
ลอตเตอ
นี่
รี่ก็ซื้อไว้แล้วว่าสั่นลุงพี่ว่า
โอ้ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลข อยู่สั่งครับ
เลขผ้าก็งามปู
นี่ค่ะ น้องพีเพิ่นเก็บไว้แล้วเนาะค่ะ
เห็นบ่พี่น้อง FC เห็นพระอาจารย์เพิ่นว่า82อยู่แถวนี้แล้วว่าซั่น
พ่อจะเห็นน่ะหลวงพี่ก็หยิบลอตเตอรี่ไว้เลยแม่นบ่ค่ะ หยิบไว้แล้วก็ฝันดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
แล้วก็หลวงพี่ไปหยิบลอตเตอรี่มาไว้แล้วครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับอยู่หม่องนี้แล้วว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนครับ
82 52 24
20 อันนี้เอามาแต่ใส่ค่ะหลวงพี่
20
นี่เนี่ยนะผมบอกว่า
ฮะ
นี่ผมเอาอยู่ในอันเห็นบ่ผมมาเสียง มาเข้ากันกับเลข82
82นี่เห็นอยู่สร้าง
สร้างผมก็เลย เอานั้นลงมา อะไรกันนะเสือ ผมมักนะ
โอ้ แต่ว่าตัวมักที่แท้
อ๋อ
สุดนี่ละ
คือ82แม่นบ่จ้ะ
82
ตัวเด่นเนาะ
ผมบวกลบคูณหารมาใส่กันนะ
คล้ายๆว่าเฮ็ดเป็นสูตร
คำนวณ
เป็นคำนวณเนาะค่ะ
คำนวณ มันก็สองรถ
นะพี่น้องบ่ฮู้ที่เห็นบ่เห็นมันมืด
โอ้แต่ว่าสังเกตแล้ววิ่งสองได้เห็นปะค่ะ
วิ่งสอง
ติดสองหมดเด้
อ๋อติดสองมา
สอง ผมมักจะสอง
โอ้แสดงว่าหลวงพี่เรามักเลขติดสองวิ่งสองเนาะค่ะ
วิ่งสองแต่ว่า82นี่ ส่งคือนะ
82ส่งคือเพราะว่า
ฝัน
หลวงพี่เรามัก
ฝันมื้อเดียวกันเหรอฝันมื้อเดียวกันเหรอมื้อนั้นบัดนี้ต่อมา
82
นิดไหม
ฟันแล้วแล้วกับ
ฝันแล้วก็อยู่
ตั้งแต่ ค่ะฟันว่าได้ป่าแล้วกับบ่ได้ฟันอีกเลยเนาะค่ะ
ตัว ครับ แล้วเราช่วงคุณนั้นจังสินั่นอีกวันนี้
ใกล้ๆมือเห็นปะค่ะ
ใกล้ๆคุณจังสินิมิตอันอีกนิมิตอันนี้
เอางวดที่แล้วถ้า FC ได้เห็นคลิปแอดก็ได้ลงคลิปไปอยู่เนาะ เลข
ไม่เข้านะ
หลวงพี่ก็เข้าบน
97 974 975ผมบอก
ค่ะ
974 975 ครับเราไปซับกับเขาทั้งบนทั้งล่างกับ
แม่นจ้ะเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
75
175อีกเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นที่หลวงพี่เราให้เนาะค่ะ
หลักฐานหลักฐานครับ
เอาให้เบิ้งอันนี้คือหลักฐานนะคะ
เบิ้งสถิติเก่า
นี่ค่าตัดเนาะค่ะ นี่
วิ่งสอง
อันนี้หลักฐานงวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้อง
เอาบนวะได้เขียนไว้อยู่
เราบอก
ค่ะ แมงค่ะ
ล่างเจ็ดหาแต่ไปขึ้นบนเนาะจ้ะ
ก็ตัวเดียวหนึงกันผู้ใดซื้อทั้งบนทั้งล่างก็ถือเนาะค่ะ
ตัวเดียว
ส่วน974ถ้าตัดเล่น9779 9449ก็จะถูก
ขอบนขอล่างล่ะครับ
แม่น
ค่ะ เข้าบนล่าง
นี่งวด
งั้นเราเขียนไว้อยู่บ่
วันที่1 กันยานะคะ
ค่ะ อันนี้ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะ ให้เบิ้งนะคะ
เอาให้เบิ่งงวดวันที่16บาทนี่ นี่ตัวเลขงวดวันที่16
อันนี้วันที่16วันนี้
ค่ะเดี๋ยวเขียนวันที่ให้เพิ่นก่อนค่ะ
ผมจะว่าอย่างนั้น
82 24 52 20นี่บ่ครับ
ผมสิพูดว่า มันสิมาเที่ยวมันสิมาเลยออกเลขลาง สิจับมาได้ที่นี่สินาดีมาได้มันสิเสี่ยงอีก
โอ้หมดแรงสิเสียงอีกแม่นบ่ครับ เนี่ยท่านโค้งสุดท้ายสิได้มาหาหลวงพี่อีกตัวนี่
วันที่82 82 8
เอาว่างไว้ซื้อได้ปะ
อืมว่างไว้รถ
เลย
ว่างไว้รถเก๋ว่างไว้รถ
บ่ต้องตั้งก็ได้ดอก
เนาะ
อืม
ลอตเตอรี่มาวางน้ำ
มันออกวันพฤหัส ว่ามันเกี่ยวมันออกวันหยัง
เมื่อกี้ออกวันพุธค่ะ
มันออกวันพฤหัสเองมันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เลขวันนี้ออกวันพฤหัสว่าซั่น
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เลขบ่ไกลกันหรอกติ
มันพุธกับพฤหัส มันพฤหัสมันติดหาบ่ ติดหา ติดหาก็ติดนี่แหละเด้อ
อันติดหาแม่น52บ่หลวงพี่ หรือ 52 50 ไปจังซี่
52 51 ไปจังซั่นน่ะ แต่เมื่อคืนผมได้อยู่นี่อยู่
ตัวไหนครับ
15
โอ้ เมื่อคืนได้ 15
ได้ 15
นั่นเลยค่ะ ห้อย ห้อยหลวงพี่มัน
เด้
เอาสิพาพี่น้องเอฟซีไปส่องเบิ่ง
ฝนตกๆ กับเมื่อคืน ฝน พอดีฝนเซาผมก็ลงมาเบิ่ง เลขหางามๆ เนี่ย เลขหาเขียนงามคือหยัง
โอ้ อยู่หม่องขาวๆ นั่นบ่อาจารย์
นี่อยู่ต้น
แป้ง
โอ้
ผมเคยเอาคิวอยู่นี่
ต้นบกมาต้นดู
ต้นดูใหญ่
เอาพาพี่น้องไปเบิ่งหลวงพี่ได้อยู่หั่น 15 โคโลว่าซั่นแล้วว่า
ต้นดูสร้าง